ภาวะอ้วนแฝงอันตราย เสี่ยงภัยร้ายจากโรคมะเร็งนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะอ้วน ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งโรคอ้วนนั้นก็คือภาวะที่ร่างกายสะสมไขมันมากเกินไป ซึ่งไขมันที่สะสมบริเวณช่องท้อง ก็จะทำให้อวัยวะต่างๆทำงานได้น้อยลง ก็จะนำมาซึ่งโรคแทรกซ้อนมากมาย เช่นโรคเบาหวาน ไขมันพอกตับ และที่อันตรายที่สุดก็คือโรคมะเร็งของอวัยวะต่างๆนั่นเองนะครับ การวินิจฉัยโรคอ้วนนั้น การวินิจฉัยเนี่ยเขาสามารถใช้ดัชนีมวลกายเป็นตัวชี้วัดนะครับ ทีนี้ภาวะอ้วนเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งถึง สิบ ชนิดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งตับอ่อน มะเร็งเต้านม มะเร็งไต มะเร็งผนังมดลูก มะเร็งถุงน้ำดี มะเร็งรังไข่ มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับ